เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ก็สภาพไม่ขี้เหร่ครับยังดูโอเคดูสวยอยู่นะครับ ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆ มิตซูบิชิโฉมท้ายเบนซ์ สภาพขับได้ปกตินะครับ ภาษีหกหก ห้องเครื่องแห้งๆตามนี้เลย อาจจะขี้ฝุ่นเกาะหน่อยนะครับตามนี้ บอดี้บางๆตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนัก นะ สีสันโอเคนะครับ ภายในสภาพดีเบาะไม่ขาด ตัวสีบางๆเลยทีเดียวครับ มีแลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างนะครับ สีบางๆ ไม่มีทำสีมาใหม่ ไม่มีชนหนักนั่นเอง สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า รีวิวดูกันรอบๆครับ มีตำหนิหรือรอยบ้างเจ้าของก็ถ่ายให้ดูชัดเจนเลย นี่ครับ สีแลกเกอร์ด้านแดดเลียครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ขี่ใช้งานกันยาวๆคุ้มๆ ดิสเบรกหลังด้วยครับ ดิสเบรกมีทั้งสี่ล้อเลย พร้อมสเกิร์ตล่างรอบคัน ชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวครับ สปอยเลอร์หลังให้ด้วย คุ้มๆครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง มิตซูปีเก้าเจ็ด ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย บอดี้บางๆครับ ชุดแต่งรอบคันแม็กอย่างหล่อ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อพร้อมใช้ได้เลย ขับใช้งานได้ปกติ ภาษีหกหกนะครับ มกราหกหก ภาษีขาดครับ เอาไปต่อตอนโอนได้ครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ